กระหึ่มโลกวริศรารั้งที่สองยอดตัวทำแต้มทัวร์วอลเลย์บอลหญิง U สิบเก้า แม้ว่าจะพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายสำหรับลูกยางยุวชนสาวไทยในทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U สิบเก้า แต่อย่างน้อยก็มีข่าวดีให้ชื่นใจได้บ้างหลังเฟิร์นวริศราศรีทะเลิศกัปตันทีมสาวไทยรั้งอันดับสองจอมทำแต้ม การแข่งขันรอบ แปด ทีมที่ผ่านมาทัพสาวไทยเป็นฝ่ายแพ้ไปอย่างสุดมัน สองถึงสาม เซต ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด และ สิบถึงสิบห้า แต่อย่างไรก็ตามในเกมดังกล่าวเฟิร์นวริศราศรีทะเลิศมือตบหัวเสาตัวเก่งโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจด้วยการทำแต้มไปถึง ยี่สิบหก คะแนนเป็นผู้นำในการทำแต้มเกมดังกล่าว ส่งผลให้กัปตันผู้มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรรั้งอันดับสองของผู้ทำคะแนนสูงสุดในทัวร์นาเมนต์ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนเป็นรองแค่มิคุอากิโมโตะตัวเก่งทีมชาติญี่ปุ่นที่ทำไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คะแนนเพียงคนเดียวเท่านั้น โดยสถิติที่สกอร์ที่ทำได้ในแต่ละนัดมีดังต่อไปนี้ ญี่ปุ่น ยี่สิบหก คะแนน จีน ยี่สิบห้า คะแนน แคนาดา ยี่สิบ คะแนน อิตาลี แปด คะแนน บราซิล สิบสาม คะแนน บัลแกเรีย สิบสาม คะแนน เปรู ยี่สิบ คะแนน โดย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนตลอดทั้งทัวร์แบ่งออกเป็นโจมตี หนึ่งร้อยสิบสาม คะแนน บล็อก สี่ คะแนน และเสิร์ฟ แปด คะแนน นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นมือตบที่ฟอร์มสม่ำเสมอไว้ใจได้มากทำคะแนนโดยเฉลี่ยต่อเกมสูงถึง สิบเจ็ดจุดแปดหก คะแนน และการตบลูกแต่ละครั้งมีประสิทธิภาพสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าสถิตินี้จะตกลงเรื่อยๆเมื่อการแข่งขันดำเนินต่อไปแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าผลงานของวริศราศรีทะเลิศนั้นอยู่ในระดับท็อปของทัวร์นาเมนต์จริงๆ หากดาวตบหัวเสาดาวรุ่งสามารถรักษาฟอร์มต่อไปได้อนาคตน่าจะสดใสอย่างแน่นอน